ไปใส่กางเกงไปเที่ยวกันไป ใส่กางเกงใส่กางเกง ใส่กางเกงอ่าสะบัดก่อนอ่าใส่กางเกง
ริ้วรอยผิวไม่กระชับ ฟ้องอยู่ทั่วหน้า ต้องจัดการ
ใส่เลยใส่เลย
ใส่กางเกงใส่กางเกง
L'Oreal Revitalift Re-Derma ช่วยจัดการริ้วรอย ครบแปดจุดสำคัญทั่วใบหน้าและหลัง
อ่าใส่กางเกงเลยสวยแล้วเร็วใส่กางเกง
ใส่เลย
เจ็ดนาฬิกาห้านาทีเรื่องราวเช้านี้กลับมาว่ากันต่อนะครับท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องของยูฟันสโตร์ซึ่งก็นำเสนอข่าวมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อวานนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองหนองคายจับกุมตัวนางสาวณมนพันธ์ธาราประดิษฐ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ผู้ต้องหาตามคดีร่วมกันกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนในคดีเครือข่ายของยูฟันสโตร์ ขณะขับรถโตโยต้าอัลพาร์ดสีขาวไปยังด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวเพราะ
อ่าเสร็จหรือยังแล้วจะไปเที่ยวแล้วไปไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวใส่กางเกง
นางสาวณมนพันธ์ให้การว่าเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ใส่กางเกงสวยๆไปเที่ยว
ยอมรับว่าได้ร่วมลงทุนไปกับบริษัทยูฟันสโตร์จำกัดประมาณหนึ่งล้านบาทแต่ได้ทุนคืนหมดแล้ว กระทั่งรู้สึกถึงความผิดปกติ
ไปไปเที่ยวใส่กางเกงเร็ว
จึงพยายามจะถอนตัวออกมา พร้อมกับบอกลูกข่ายในสังกัดของตนเองซึ่งตอนนี้มีเงินค้างอยู่ในบริษัทถึงสิบล้านบาทให้ถอนตัวเช่นเดียวกัน
ใส่กางเกงเร็ว
เธออ้างว่าตอนนี้ตัวตัวเธอเองถูกล็อกรหัสสมาชิกจากบริษัทซึ่งไม่เคยทราบมาก่อนว่าตัวเองมีหมายจับกำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศเพื่อนบ้าน
สปปลาว ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น
เสร็จหรือยังจะไปเที่ยวแล้วเร็วเสร็จหรือยัง
ที่จับกุมตัวนะครับ ระหว่างที่เธอเข้ายื่นหนังสือเดินทางขออนุญาตข้ามไปยังประเทศสปปลาว
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้นะคะ แล้วก็คุมตัวเพื่อนเอาไว้เป็นพยานด้วย ทั้งนี้ไปตรวจสอบบนรถยนต์ของเธอ เพราะว่ามีกระเป๋าสัมภาระหลายใบค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกไปนะครับท่านผู้ชมครับว่าเธอไม่รู้ว่ามีหมายจับเธออ้างว่าอย่างนั้น